สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาแนะนำคุกกี้ที่น่าปั้นในโหมด PVP กัน อัปเดตล่าสุดนะครับ จะเป็น patch ของคุกกี้ Mystic Fowl แล้วก็แฮแทเมคานะอ่ายังเปิดไม่ได้เลยวะ <laughs> แล้วบอกตามตรง ตอนนี้ meta เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรเลยเว้ย คือมีตัวเก่งๆหลายตัวเนี่ยมัน drop ลงชัดเจนนะครับ เดี๋ยวนี้เราไปดูกันว่าตัวไหนน่าปั้นบ้าง ไม่น่าปั้นบ้างนะ เหมือนเดิมเราจะไปกันทีละแถวเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับ มา เริ่มที่ป้าโฮลี่ก่อน เราจะเจอป้าในทีมที่เป็นบลูพายทีมสามแท้งสี่แท้งห้าแท้งอะไรก็ว่าไป แต่ปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าสัดส่วนการเจอมันน้อยลงพอสมควรแล้วนะ ถามว่ายังดีไหม มันยังดีอยู่ แต่ถ้าเทียบกับตัวที่เป็น meta มากกว่าเขาเนี่ย ผมมองว่ามีตัวที่ดีกว่าป้าหลายตัวมากนะครับ ก็เลือกเอา ส่วนตัวถ้าเป็นมือใหม่ ผมว่าปั้นได้ แต่ถ้าคุณจะปั้นจริงจังในการเล่น PVP นะครับ ผมแนะนำเป็นตัวอื่นแทนก่อน พวกฟินองเซียอะไอเทพอัศนีพวกนี้นะครับ ราชาพูดพวกนี้มันจะใช้งานได้โอเคกว่า เออ ต่อมาพ่อดาร์กนะครับ ยังไม่มีการ buff เลยทั้งสิ้น แล้วก็อ่ายังไม่เจอเลยตั้งแต่ patch ใหม่เข้ามา ถึงแม้ว่าจะมีบทในเนื้อเรื่องเนอะคงต้องรอ patch หน้าก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ต้องปั้น เพียวไม่ต้องปั้นนะครับ โคตรกากเลยช่วงนี้ มาที่โกชิส โอ้โห มาแรงแซงโค้งมากนะครับ ในการทำ combo กับอ่าพวก Mystic Fowl ในการทำทีม one shot ที่เป็น meta นะปัจจุบันสามารถใช้งานได้ดีมากทุกคน แนะนำให้ปั้นเลยโคตรโกง ต่อมาก็เป็นเซลิลี่ เช่นเดียวกับโกชิสเลยนะครับ โอ้โห อัตราการเจอนี่คือใกล้เคียงกันเผลอๆเนี่ยไปทีมเดียวกันก็ได้ damage ก็จัดจ้านทำ cool time สองวิทำทีมได้เพียบตัวนี้ต้องปั้นนะครับ meta ที่เป็นตัว damage เบอร์ต้นๆของเกมทำเลยโคตรคุ้ม อ่า ราชินีก็เช่นเดียวกันนะครับ ยังเป็นตัวที่เจ๋งและก็เทพมากๆ มีการทำยันสโตนได้ดีนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่นะยันสโตนในช่วงนี้หลายคนที่เล่นมาอย่างต่อเนื่องอ่ะแต่ยันสโตนเลเวลเกิน ยี่สิบห้า แล้วแน่นอน ถ้าคุณขยันทำกิจกรรมทำ quest ของเขานะครับ ดังนั้นตัวนี้ใช้งานได้โคตรดี ปั้นเลย นางฟ้าทะเลไม่ต้องปั้นนะครับ โคตรกาก Black Pearl อันนี้เป็นประเด็นคือก่อนหน้านี้มันก็ drop ลงไปพอสมควรแล้ว แต่ด้วยยันสโตนเขาอ่ะมันดีนะ แต่ช่วงนี้คือไม่เจอเลย ดังนั้นผมมองว่าไม่ค่อยน่าปั้นแล้วนะครับ ไปปั้นราชินีเลยทีเดียวคุ้มกว่าเยอะ ตัวนี้ไม่ต้องปั้นแล้วนะ วันนี้เราจะเน้นให้สำหรับตัวที่มันเป็น meta กว่า หรือว่า meta ขั้นสุดจริงๆนะครับ แสงจันทร์ไม่ต้องปั้นไม่ดีแล้วอ่ามาที่เทพอัศนีตัวนี้โคตรน่าทำนะครับปัจจุบันนั้นเจอได้ทุกทีมเลยโอ้โหเป็น damage ที่โกงที่สุดแล้วนะเวลานี้เช่นเดียวกันนะครับในอ่าสายแนวหน้าเนี่ยตัวนี้คือเบอร์หนึ่งเลยก็ว่าได้นะ damage จัดจ้านมากแล้วก็ เรียกไงอะไปได้กับทุกทีมเออทำเถอะโคตรตึง ต่อมาแถวนี้นะครับไม่มีตัวไหนน่าปั้นเลยแม้แต่ตัวเดียวเออพูดแบบนี้เลยตก meta ทุกตัวเราข้ามเลยนะครับ แถวนี้มีราชาภูตที่เราจะเจอในทีมที่ไปกับเทพอัศนีไปกับเมสซิกฟาวหรือว่าจะเป็นทีมหลายแท้งอะไรพวกนี้ตัวนี้ยังคงน่าทำมากนะครับผมแนะนำให้ทำตัวยังคงสดใหม่แล้วก็ใช้งานได้ดีอยู่นะ ต่อไป มันเป็นตัวที่เคยเก่งมากแต่เราต้องยอมรับความจริงว่าคริมสันเนี่ยตอนนี้คือ drop ลงไปมากๆแล้วที่ drop ไม่ใช่ว่าแปลว่ามันกากแต่เป็นด้วยรูปแบบของทีม meta นะครับทีม meta มันจะเป็นสองแท้งซะส่วนใหญ่เรียกได้ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้เป็นทีมสองแท้งเนอะเทพอัศนีอะอะไรอะ ราชาภูตพวกเนี้ยเออแล้วก็อะไรฟินองเซียดังนั้นทำให้ข้อจำกัดมันเกิดขึ้นคริมสันก็เลย drop ลงไปนะครับผมว่ามันเก่งแต่ยังไม่ค่อยน่าทำนะเวลานี้ดังนั้นถ้าใครจะปั้นในช่วงนี้ผมว่าไปปั้นทีมสองแท้งก่อนดีกว่าเยอะนะครับข้ามนะที่เหลือข้ามเลยแถวนี้มีฟีนองเซียนะครับยังคงตึงแล้วก็สามารถใช้งานได้ดีมากโดยการ support ทีมของเขาเนี่ยสามารถทดแทนตัวที่เป็นตัว tank ได้ perfect เลยเออสมัยก่อน support ตัวเดียวแต่พอเป็นแคนดี้ปุ๊บการ support ทีมเนี่ยได้ทั่วถึงกว่าเดิมและที่สำคัญคือมีการเพิ่ม damage ให้อ่าเนี่ยเล่นง่ายมากปกป้องตัวแท้งเฮ้ยปกป้องตัว damage ทีมเราเออตรงนี้ทำนะครับเป็น epic ทำง่ายตึงจัด อ่าแถวนี้ แอบเสียดายพาเฟ่นะพาเฟ่ก่อนหน้านี้มันก็เริ่มจะ drop ไปด้วยข้อจำกัดของทีมอย่างที่บอกทีมไอหนึ่งแท้งสอง heal เนี่ยมันก็หายไปถ้าเป็นหนึ่งแท้งส่วนใหญ่ก็ใช้ตัว heal เนี่ยเป็นสแนปดากอนกับพาเฟ่ใช่ไหมแต่ว่าตอนเนี้ยอ่าหนึ่งแท้งเริ่มหายไปทำให้ตรงนี้บทบาทน้อยลงไปผมมองว่าไม่ค่อยน่าปั้นแล้วนะครับข้ามได้ข้ามก่อนมานี่ครับบลูพายโอ้โห ช่วงนี้มาแรงมากครับเจอได้หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นบลูพาย meta เก่าที่ไม่ต้องใช้มิสซิกฟาวอันนี้ก็ยังตึงอยู่ผมก็ใช้งานเป็นหลักเหมือนกันนะครับแล้วก็ทีมมิสซิกฟาวเนี่ยมีไปกับบลูพายด้วย combo ไฟฟ้า combo เทพอัศนีตัวนี้น่าทำมากนะครับเพราะเป็นเกรด epic นะปั้นก็ไม่ยากจนเกินไปเออไออีกตัวแถม อันนี้ต้องพูดนิดหนึ่งไม่ต้องปั้นเลยครับสำหรับซีรอนไม่เก่งแล้วไม่เก่งแล้วในที่นี้คือมันไม่มีทีมจะลงนะครับผมไม่แนะนำให้ปั้นนะเราจะเน้นตัวที่มันแบบอาจควรจะพูดละกันเนอะแถวนี้ไม่มีตัวไหนน่าปั้นเลยนะครับข้ามได้ทุกตัว แถวนี้โอ้โหสงสารแคมบูเล่มากแคมบูเล่เป็นตัวที่เก่งมากนะครับแต่ว่าตั้งแต่เทพอัศนีมาและตั้งแต่ patch ก่อนหน้านี้มันก็เจอน้อยลงจนมา patch นี้ที่มีมิสติกฟาวมาปุ๊บแคมบูเล่หายสาบสูญหนักกว่าเดิมครับไม่ต้องปั้นแล้วสำหรับสาย arena แต่โดยรวมตัวนี้มันยังคุ้มค่าอยู่เพราะว่าลงด่านก็เทพนะครับบอสกิลก็ยังตึงเออ ก็เลือกเอาเองถ้าคุณเป็นมือใหม่ arena จะเน้นก่อนเนี่ยผมไม่แนะนำไม่ทำสำหรับ arena แต่แนะนำให้ไปทำในโหมดอื่นนะครับลงด่านบอสกิลยังได้อยู่นะ อ่ะแถวนี้นะครับ ไม่มีตัวไหนน่าปั้นเลยข้ามเลยแถวนี้ก็ไม่มีตัวไหนน่าปั้นนะครับข้ามเลย แถวนี้ไม่มีเช่นเดียวกันโอ้โหหายไปเยอะมากตัวตึงๆยุคเก่าล่วงหมดแล้วนะครับอ่ะแถวนี้มีหนึ่งตัวนี่เลยจอมโจรคุณธรรมนะครับยังคงดีอยู่ในทีม one shot meta เก่า meta ใหม่ยังเจอเรื่อยๆนะครับตัวนี้น่าทำมากนะแล้วก็มีความคุ้มค่าในการทำเพราะว่าเขาสามารถตีบอสกิลได้ลงด่านก็โคตรตึงนะครับตัวนี้น่าทำมาก แถวนี้ไม่มีตัวไหนเป็น meta เลยข้ามนะครับแถวนี้ก็ไม่มีเลยอันนี้ก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะข้ามไปแถวนี้ไม่มีนะ อ่ะมากันที่แถวนี้นะครับช่วงนี้คือมาแรงมากก็คือเจ้าบาชีสเค้กโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับเขากลับมาแล้วก็ดีมากกว่าซีซั่นก่อนหน้านี้อีกซีซั่นก่อนหน้านี้อาจจะเจอประมาณ อ่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน arena ก็ถือว่าเยอะมากแล้วใช่ไหมแต่ว่าในช่วงนี้ผมตี rank สูงๆนะครับทั้ง ไอ ดี ลูกกิล ไอ ดี ที่แบบอยู่ rank สูงๆอ่ะจะเจอบาสบ่อยมากเพราะเขามี skill ในการบล็อก buff ตัวนี้ค่อนข้างน่าทำนะครับไม่ต้องทำ candy มี mileage ให้แลกทำก็ง่ายจัดทีมง่ายนะตัวนี้มันแก้ทางได้เยอะดีเออแนะนำไม่ทำเลยโคตรตึงอ่าที่เหลือไม่น่าปั้นแล้วนะครับเราไปไวหน่อยนะเฟตูชิเน่อันนี้เราจะเจอกันในทีมที่เป็นหลายแท้งเออหรือก็ทีมบูพายก็มีเหมือนกันนะครับส่วนตัวผมมองว่ายังพอใช้งานได้แต่ถ้าเทียบสัดส่วนเนี่ยอาจจะเจอบาชิสเค้กได้มากกว่าตัวนี้ก็ดูแบบอ่าเป็นทางเลือกละกันสำหรับทีมเฉพาะทางนะครับถามว่าปั้นได้ไหมปั้นได้แต่มีตัวที่ดีกว่าส่วนตัวผมมองว่ายังคงน่าทำอยู่นะ อ่า แฮแท แฮแทมีคาเนี่ยเท่าที่เล่นมามันจะไปทางสายด่านมากกว่าว่ะคือโหมดใหม่ Beast episode ใหม่เนี่ยมันจะตึงมากเลยแต่ถ้าเป็นโหมด arena ผมไม่ค่อยเจอเท่าไหร่เท่าที่เล่นมาเจอประมาณ สองสาม ตานะครับแล้วก็ไม่ได้ตึงอะไรขนาดนั้นส่วนตัวนะมองว่า arena เนี่ยเฉยๆอาจจะไม่ถึงขั้นแย่แต่เฉยๆถ้าจะปั้นเนี่ยปั้นไว้ลงด่านจะดีกว่า arena หรือว่า PVP เนี่ยไปปั้นตัวแท้งตัวอื่นจะดีกว่านะครับ อ่าแถวนี้แถวนี้ โอ้มีประเด็นสองตัวเลยทุกคน เดี๋ยวเล่าให้ฟังสำหรับ Snap Dragon แล้วก็เยติเราขอพูดรวมๆไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับสองตัวนี้นะ เป็นตัวที่พูดตามตรงว่าเก่งมาก แต่ด้วยการมาของ Mystic Flower เนี่ยมันเป็นสองตัวหลักที่ตำแหน่งคือใกล้เคียงกัน skill เป็นการ heal เหมือนกันนะครับ ดังนั้นได้รับผลกระทบแน่นอน Mystic Flower คือโคตรตึง และมันเล่นร่วมกับตัวที่มี skill เป็นภูมิคุ้มกันแบบนี้ได้ยากมาก ดังนั้นต้องใช้ Mystic เป็นตัวหลักแทนทำให้สองตัวนี้บทบาทน้อยลงนะครับ พูดถึง Snap ก่อน Snap เนี่ยเอาตามตรงนะก่อนหน้านี้มันก็ drop ลงไปพอสมควรและ drop ไม่ได้แปลว่ามันกากนะครับแต่ drop ด้วยคุณภาพของการจัดทีม เนื่องจากว่าทีมอ่ะมันเป็นสองแท้งมากขึ้น และสองแท้งส่วนใหญ่จะใช้เป็นไอ้เจ้าเยติมากกว่า Snap นะครับทำให้ Snap เนี่ยมันหายไปก่อนหน้านี้แล้วพอสมควรอาจจะเจอเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ arena แต่ณปัจจุบันเนี่ยอาจจะเจอแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง ดังนั้นผมมองว่า Snap ยังคงเก่งอยู่ ยังคงน่าปั้นอยู่สำหรับคนที่ยังไม่มี Mystic Flower นะครับ ฟังดีๆนะ คนที่ไม่มี Mystic Flower เนี่ยปั้น Snap ได้ในการใช้ในทีมหนึ่งแท้งในโหมดอื่นๆเนี่ยมันก็ยังคุ้มค่าอยู่ แต่ถ้าปั้น arena จ๋าผมว่า ถ้าคุณมี Mystic Flower คุณไปปั้น Mystic Flower ตัวเดียวคุ้มเลย เออ ฟังดีๆนะครับ ส่วนเยติ เยตินี่ถ้าเทียบกับ Snap อะใน arena เราจะเจอเยอะกว่ามากๆ เทียบสัดส่วนคือ เก้าสิบต่อ สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เออ เราจะเจอเยติเยอะมากในช่วงก่อนหน้านี้ แต่พอ Mystic Flower มาปุ๊บทำให้เยติก็โดนลดบทบาทลงไปนะครับ เอาง่ายๆ ถ้าคุณมี Mystic Flower ใช้ Mystic เออ แต่ถ้าไม่มี Mystic ใช้เยติแทน อ่ะ ประมาณนี้ละกัน ลองตัดสินใจดูนะครับ ส่วนตัวผมมองว่ายังคงน่าปั้นทั้งคู่แหละ แต่ถ้าคุณมี Mystic Flower ทำ Mystic แทน อ่า ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเจ้านี่ไม่ต้องพูดเยอะ เจ้าแม่แห่งแป้งใช่ไหมเทพเจ้าที่โคตรตึงเลย โอ้โห เรียกได้ว่า rank ระดับสูง top ร้อย top สิบ top พันเนี่ย ใครที่ไม่มี rank คุณร่วงแน่นอน ผมเองอะก่อนที่มันจะมาครับ ไอดีเซิร์ฟดาร์กมันอยู่ประมาณ สามสี่ร้อย พอไม่มีตรงนี้ปุ๊บ โอ้โห สู้โคตรยากเลยว่ะ บิสกิตผมก็เกลือทำสองวิไม่ได้ ทำให้การเล่นของผมเนี่ย drop ลงไปก็เลยเออทิ้ง arena ไปก่อน รอเปิดได้ Mystic Flower เราค่อยไปเล่นนะครับ ตัวนี้โคตรตึง แนะนำต้องทำจริงๆ แล้วก็การเซตของอาจจะยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเซตได้ตามที่เขากำหนดอ่ะ มันจะเก่งมากเว้ย เห็นหลายคนบอกว่ามันอ่ะบางมันนู่นนี่นั่น คุณลองดูก่อนที่มันบางเนี่ย เพราะคุณอ่ะใส่ของไม่เป็นนะครับ ลองไปจัดของให้ดี ทำ cool time ไม่ถึงมันจะได้ buff ที่อ่ะ perfect นะ อันนี้บอกก่อนเลยว่าโคตรตึงนะครับ top ร้อยใช้กันตึมอ่ะ เดี๋ยวก็มาสรุปกันในแต่ละตำแหน่งเนอะ ตัวแท้งหรือว่าแนวหน้านะครับ เราขอพูดรวมเลยในช่วงเวลาเนี้ย ผมแนะนำเป็นอ่าอัศนีนี่คือเบอร์หนึ่งขาดไม่ได้นะครับ ลองมาก็เป็น อ่ะเบอร์รองเนี่ยมันขึ้นอยู่กับทีมนะ ผมให้เป็นราชาพูดอ่ะเยติ อันนี้เยติต้องพูดเพราะว่าบางคนอาจยังไม่มีมิสซิกฟาวนะครับ แล้วก็ราชาพูดพูดแล้วใช่ไหมเออฟินองเซียเออประมาณนี้ครับสามสี่ตัวหลักบาชิสเค้กเนี่ยประมาณนี้เลย ส่วนตัว damage ก็แน่นอนลิลลี่โกชิราชินีสามตัวนี้เท่านั้นนะครับ โคตร perfect ที่เป็นสาย damage จ๋าๆจริงๆ ตัวอื่นไม่ต้องปั้นเปลือง ส่วนตัว heal นะครับมิสิกขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งและลองมาก็เป็นเยติ แล้วก็ลองมาหนึ่งตัวจะเป็นสแนปนะครับหนึ่ง สอง สามตามนี้เลยนะ โอเคครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้ละกัน ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ